คุณเป็นคนหนึ่งที่ติดซีรีส์เรื่อง Hometown Cha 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 อยู่หรือเปล่าคะ ถ้าใช่แล้วก็เราคือพวกเดียวกันค่ะ วันนี้จะพาไปส่องกระเป๋าคุณหมอยุน Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับมอสนะคะและนี่คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้อารมณ์ดีเพราะว่าช่วงนี้ติดซีรีส์แบบว่า feel good นะ อย่าง Hometown Cha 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 นั่นเอง ก็เลยจะพาทุกคนไปส่องกระเป๋าคุณหมอยุนค่ะ ก็เพราะว่าออกมาแต่ละช็อตแต่ละซีนก็คือกระเป๋าเปลี่ยนตลอดนะคะ แล้วก็เครื่องแต่งกายอะไรเอ่ยนะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าก็คือแบรนด์เนมทั้งหมดค่ะ วันนี้ก็เลยอดไม่ได้ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเจาะลึกกระเป๋าแต่ละใบว่ามีลักษณะแบบไหนที่สำคัญเปิดราคาทุกใบเลยค่ะ เปิดมาฉากแรกค่ะ คุณหมอก็จัด Hermes มันหนักๆ1ใบนะคะสำหรับใบนี้เลย Hermes Fully Vontour Bag นะคะ ใบนี้เนี่ยในตอนแรกเนี่ยดร.Yoon Hye-jin ของเราค่ะ เปิดตัวมาด้วยกระเป๋าสีหายากอย่างสี Rich Caramel ใบนี้ค่ะ วัสดุของใบนี้นะคะจะเป็นหนังลูกวัว Evergrain ค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับสายสะพายไหล่แบบปรับระดับได้ แล้วก็ยังมาพร้อมกับกระเป๋าหลังด้านในและด้านนอก และฮาร์ดแวร์ชุบ Permablast อีกด้วยนะ ใบนี้ Made in France นะคะแล้วก็ตัวไซส์เนี่ยจะอยู่ที่ 23 คูณ 21 คูณ 7.5 เซนติเมตรค่ะสำหรับหนังที่เป็นหนังลูกวัว Evergrain เนี่ยนะคะจะเป็นหนังที่มีความอ่อนนุ่มนะคะแล้วก็มาในสีที่เรียกได้ว่าหลากหลายเลยทีเดียว ใบนี้ค่ะเขาถูกปรากฏตัวครั้งแรกนะคะในคอลเลกชันปี 2012 ค่ะ ลักษณะของลายหนังนะคะจะเป็นลายหนังที่ได้รับการพิมพ์ออกมาเป็นแบบว่าเป็นลายหนังเม็ดเล็กๆนะคะทำให้เวลาที่ยิ่งเราใช้ไปเนี่ยกระเป๋าจะยิ่งนุ่มแล้วก็ยิ่งเงาสวยงามมากขึ้นค่ะ ราคาใบนี้ค่ะในช็อป Hermes เมืองไทยค่ะอยู่ที่ 309,100 บาทค่ะ มาต่อกันดีกว่าค่ะที่ใบที่2นะคะใบนี้เนี่ยเห็นคุณหมอถืออยู่บ่อยนะก็คืออีกหนึ่งใบจากแบรนด์ Hermes อีกเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นรุ่น Hermes Bolide ค่ะ 1997 Bolide Two Way Bag นะคะ เป็นอีกหนึ่งใบที่เห็นดร.ยูนถือบ่อยเลยทีเดียว เป็นใบที่เรียกได้ว่าเป็น statement piece อีกเช่นเดียวกันค่ะ ออกแบบมาเพื่อสำหรับคนที่มีสตางค์นะคะสำหรับผู้ขับขี่ชั้นนำพวกรถที่เป็นแบบว่าราคาแพงๆหรูๆนะ ขนาดเนี่ยพอเหมาะสำหรับการจัดเก็บที่ท้ายรถนะตัวปิดซิปที่ได้แรงบันดาลใจจากการนำกลับมาจากอเมริกาโดยเอมิลี่ แอร์เมสเมื่อปลายทศวรรษที่ 1910 ค่ะ ลักษณะเนี่ยจะเป็นแนวแบบให้รูปทรงโค้งมนในตำนานนะ แล้วก็ช่วยให้เปิดปิดใช้งานได้อย่างรวดเร็ว กระเป๋า Bolide เนี่ยมาในแบบกระเป๋าเดินทางและกระเป๋าถือหลากหลายขนาดเลยทีเดียว ราคาของใบนี้ค่ะในช็อปไทยอยู่ที่ 314,150 บาทค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขามาหลายขนาดแล้วก็หลายสีด้วยนะ แต่สีนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสีที่เรียกได้ว่าหายากมากๆแล้วในตอนนี้ค่ะ สำหรับกระเป๋าใบที่ 3 นี้นะคะต้องบอกว่าราคาเอื้อมถึงกว่า 2 ใบก่อนหน้านี้แน่นอน อันนี้เป็นกระเป๋าที่เราจะเห็นกันใน episode ที่ 5 นะ ตอนที่ชินมินอาเนี่ยเข้าไปต้องการที่จะแสดงความขอโทษนะคะสำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตอนที่เธอแบบเดินเข้าไปแล้วก็คุยโทรศัพท์เสียงดังนะแล้วก็แบบว่าแอบนินทาซุบซิบคนในชุมชนนะทำให้แบบทุกคนโมโหเธอใช่ไหมก็เลยต้องการที่จะเข้าไปขอโทษ แล้วเธอก็สะพายกระเป๋าใบนี้นี่แหละค่ะ กระเป๋า Alexander McQueen The Curve Bag ใบนี้นะคะทำจากหนังลูกวัวสีแทนซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากภาพแสงเงาเทียม และปิดท้ายด้วยสายคาด signature สะพายได้ทั้งแบบ cross body แล้วก็ shoulder bag เลยค่ะ วัสดุของใบนี้เนี่ยจะเป็นหนังลูกวัว 100%เลยนะ ไซส์จะอยู่ที่ประมาณ 19คูณ23คูณ16เซนติเมตรค่ะ ด้านในพอเปิดเข้าไปแล้วนะคะจะเจอช่อง compartment ใหญ่ๆ 1 ช่องนะคะ แล้วก็มีช่องสำหรับใส่การ์ดให้ด้วยอีก 1 ช่องค่ะ ส่วนตัวอะไหล่ต่างๆเนี่ยจะเป็นอะไหล่โลหะที่ทำออกมาเป็นสีเงินหรูหราค่ะ ใบนี้นะคะราคาอยู่ที่ 1,190 ยูโรค่ะทุกคน ส่วนใครที่อยากจะแบบว่าเห็นชินมินอาหรือว่าดรยุนของเราแต่งตัวในแบบว่าแนวลูกคุณใช้กระเป๋าสีขาวๆนะ ก็แนะนำว่าใบนี้เนี่ยพลาดไม่ได้ค่ะ กับกระเป๋าจากแบรนด์ Saint Laurent ค่ะ ใบนี้เป็นกระเป๋า Saint Laurent Le Carré Satchel Inbox Saint Laurent Leather ค่ะ กระเป๋าสะพายข้างสีงาช้างสุดหรูใบนี้ที่ดูจะเข้าได้กับทุกอย่าง เป็นกระเป๋าแบบมีฝาปิดด้านหน้าตกแต่งด้วยคลิปหนีบทรงสี่เหลี่ยมแกะสลักจาก Saint Laurent พร้อมสายสะพายไหล่แบบปรับได้ มาในวัสดุของหนังลูกวัว 100% ไซส์จะอยู่ที่ประมาณ 23คูณ17.5คูณ6.5 เซนติเมตร ส่วนตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยเป็นสี bronze tone ด้านในของกระเป๋านะคะพอเปิดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเจอว่าบุด้วยหนังอย่างดีเลย มีช่อง compartment ใหญ่ๆ 1 ช่องนะคะ มาพร้อมกับ zip pocket แล้วก็ flap pocket ด้วย ราคาของใบนี้ในช็อปไทยอยู่ที่ 102,300 บาทค่ะทุกคน ใครที่มองหากระเป๋าแบบออกแนวลูกคุณหนูน่ารักน่ารักนะคะ ก็แนะนำว่าใบนี้เนี่ยเหมาะเลยทีเดียว ส่วนอีกหนึ่งใบที่จะพาไปส่องกันในวันนี้ค่ะ ก็คือกระเป๋าจากแบรนด์ Gucci ขาดไม่ได้เลยนะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นรุ่นที่เพิ่งออกใหม่ แล้วก็ได้รับความสนใจอย่างมาก เป็นอีกหนึ่งใบที่เป็นกระเป๋าสีขาว แต่ว่ามีลูกเล่นที่ดูสนุกสนานค่ะ นั่นก็คือ Gucci Diana Medium Tote Bag ใบนี้ค่ะ กระเป๋า tote ขนาดกลางที่ผสมผสานองค์ประกอบที่เป็นที่รู้จักของแบรนด์นี้ โดดเด่นด้วยหูหิ้วไม้ไผ่และฮาร์ดแวร์ Double G วัสดุใบนี้ทำมาจากหนังสีขาวเสริมความโดดเด่นด้วยสายรัดนีออน2สาย ซึ่งเป็นการอ้างอิงถึงสายที่ดูสนุกสนานสำหรับสายที่ใช้จับที่กระชับมือด้วย อีกทั้งเจ้าสายตัวนี้เนี่ยยังช่วยกระชับตัวไม้ไผ่เนี่ยให้ใช้งานได้ในระยะนานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าหูจับไม้ไผ่เนี่ยไม่ได้เพิ่งปรากฏตัวครั้งแรกนะคะ เป็นอีกหนึ่ง signature ของ Gucci เลยก็ว่าได้ เพราะว่าหลังจากที่ในช่วงของแบรนด์ที่ผ่านสงครามโลกมานะ ต้องบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยหาวัสดุยากมาก ไม่ว่าจะเป็นหนังเอ่ยแม้กระทั่งผ้าเอ่ยเนี่ยก็หายากมากๆค่ะ ก็เลยมีการทำให้ Gucci เนี่ยเอาตัวไม้ไผ่เนี่ยมาดัดนะคะ ซึ่งไม้ไผ่ที่ใช้ตอนแรกเลยเนี่ยเป็นไม้ไผ่ที่มาจากญี่ปุ่นค่ะทุกคน แล้วก็ มีการดัดนะโดยการเอาไม้ไผ่เนี่ยไปผ่านความร้อนนะคะคือเอาไปรนไฟนั่นเองแล้วก็ให้มันงอซึ่งไม้ไผ่เนี่ยไม่ใช่แบบไม้ไผ่ที่ไหนก็ได้นะต้องหาขนาดที่เท่ากันอันนี้เป็นความท้าทายของเจ้าตัวหูจับนี้เลยขนาดทั้ง2ตัวเนี่ยจะต้องเท่ากันนะคะแล้วก็ออกมาในลักษณะที่สวยงามแต่ว่าปัญหาก็คือเวลาที่ดัดออกมาแล้วเนี่ยใช้งานไปนานๆหูกระเป๋าเนี่ยมันก็เป็นวัสดุธรรมชาติเนาะมันก็จะเกิดการแบบว่าคืนรูปค่ะทุกคนทำให้ตัวนี้เนี่ยจะต้องมีสายรัดเมื่อก่อนกุชชี่ก็จะให้สายรัดเป็นสายพลาสติกนะแล้วก็สามารถเอาไปรัดได้เวลาที่ไม่ใช้งานแต่ตัวนี้เนี่ยแก้ปัญหาโดยชาญฉลาดมากๆเพราะว่าสามารถใช้สายรัดพร้อมกับตอนที่เราสะพายกระเป๋าได้เลยเวลาที่เราไม่ใช้งานเนี่ยเราคาไว้อย่างนั้นเลยค่ะทำให้สายเนี่ยมันไม่หายไปไหนและกระเป๋าเนี่ยก็จะไม่เสียรูปทรงด้วยราคาของใบนี้อยู่ที่ 3,450 ยูโรค่ะทุกคน Hola ไหนใครดูเรื่องนี้แล้วบ้างคอมเมนต์มาหน่อยว่าดูอยู่ส่วนใครที่ยังไม่ดูค่ะก็เมนต์ว่ายังไม่ดูนะแต่ส่วนตัวเนี่ยแนะนำเลยเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ feel good นะดูแล้วก็แบบไม่เครียดไม่ดราม่าจนเกินไปดูแล้วแบบแฮปปี้อารมณ์ดีอย่างเงี้ยเนาะทุกคนถ้าชอบกระเป๋าของคุณชินมินอานะคะก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้เก็บไว้หรือว่าแท็กเพื่อนมาดูก็ได้นะใครที่เป็นแฟนซีรีส์เหมือนกันเนี่ยชอบเรื่องแบรนด์เนมเหมือนกันน่าจะแฮปปี้กับคลิปนี้ค่ะทุกคนส่งต่อความสุขให้กับทุกๆคนเนาะและสำหรับใครที่ยังไม่เคยกด subscribe หรือกดติดตามช่อง Catzilla Most นะคะลองกดดูค่ะรับรองว่าคุณจะไม่พลาดข่าวสารแบรนด์เนมอัปเดตแบบ 360 องศาทุกๆสัปดาห์มีคลิปใหม่มาเสิร์ฟถึงคุณแน่นอนค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย adios.